ท่องเที่ยวพัฒนาเกษตรเพิ่มค่า สังคมเข้มแข็ง สิ่งแวดล้อมยั่งยืนที่นี่ ตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล ทุ่งนุ้ยเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ของเมืองสตูล จากการสอบถามจากผู้อาวุโสของหมู่บ้านทราบว่าบ้านทุ่งนุ้ยได้มีการตั้งถิ่นฐานกันมาประมาณ หก ชั่วอายุคน เดิมเรียกว่าบ้านช่องด่านเป็นทางผ่านคนเดินเท้าจากสงขลามาสตูล โดยชาวบ้านดั้งเดิมมีประมาณ สิบห้า ครัวเรือนที่บ้านน้ำหรา เนื่องจากบ้านน้ำหรามีโจรผู้ร้ายชุกชุมมาก จึงย้ายมาตั้งถิ่นฐานใหม่ที่บ้านช่องด่าน โดยมาเริ่มต้นบุกเบิกทำมาหากินในพื้นที่บริเวณนี้ ซึ่งยังเป็นป่าพื้นที่ราบที่ยังไม่สมบูรณ์ มีการเล่าสืบต่อกันมาว่าชาวบ้านที่ย้ายมาอยู่ในพื้นที่นี้ได้เข้าป่าล่าสัตว์ และเกิดหลงป่าไปเจอทุ่งเล็กๆกลางป่า มีสัตว์มากมายไปกินน้ำในทุ่งดังกล่าวชาวบ้านจึงตั้งชื่อบริเวณนี้ว่าทุ่งนุ้ยโดยคำว่านุ้ยในภาษาพื้นถิ่นทางภาคใต้แปลว่าเล็ก ตำบลทุ่งนุ้ยตั้งอยู่ในอำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของที่ว่าการอำเภอควนกาหลง ห่างจากตัวอำเภอ สิบเจ็ดจุดสอง กิโลเมตร ในข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานหรือจปฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตำบลทุ่งนุ้ยมีครัวเรือนอยู่จำนวน สองพันหกร้อยห้าสิบสอง ครัวเรือน ประชากรจำนวน เก้าพันสี่ร้อยสาม คน แบ่งเป็นเพศชายจำนวน สี่พันเจ็ดร้อยเก้า คน และเพศหญิงจำนวน สี่พันหกร้อยเก้าสิบสี่ คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรทำสวน รับจ้าง และค้าขายบางส่วน โดยประชากรส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาอิสลาม และศาสนาพุทธรองลงมาตามลำดับ ทำให้ตำบลทุ่งนุ้ยมีประเพณีและวัฒนธรรมที่เป็นอัตลักษณ์ เช่น การแต่งกายตามประเพณีตามหลักศาสนาอิสลาม เป็นต้น โดยตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล ได้รับคัดเลือกจากจังหวัดสตูลให้เป็นสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับจังหวัดสตูลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยภายในตำบลทุ่งนุ้ยมีผู้นำกลุ่มองค์กร และคณะทำงานที่มีความเข้มแข็งพร้อมทั้งคนในตำบลให้ความร่วมมือรวมทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งนุ้ยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การสนับสนุน ซึ่งมีกลไกการทำงานโดยแต่งตั้งคณะทำงานระดับอำเภอและตำบล ประกอบด้วยส่วนราชการในตำบลผู้นำทุกหมู่บ้านและกลุ่มองค์กรต่างๆภายในตำบล โดยมีกระบวนการดำเนินงานดังนี้ กระบวนการที่หนึ่ง จัดประชุมคณะทำงาน เพื่อสร้างความรับรู้และความเข้าใจ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสตูลร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอควนกาหลง ได้จัดประชุมชี้แจงวัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในแนวทางการดำเนินงานและให้เห็นความสำคัญในการจัดการข้อมูลระดับหมู่บ้านและตำบล พร้อมทั้งการนำข้อมูลไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในตำบล กระบวนการที่สอง ร่วมกันจัดทำสารสนเทศ และนำมาวิเคราะห์ เพื่อกำหนดวิสัยทัศน์และความต้องการของคนในชุมชน โดยรวบรวมข้อมูลและจัดประเภทข้อมูลเพื่อนำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรค พร้อมทั้งวิเคราะห์ในโปรแกรม Community Information Radar Diagram หรือ ซี ไอ เอ เพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนาของตำบล โดยการนำข้อมูลจปท กชช สองค และข้อมูลอื่น ๆ มาวิเคราะห์ โดยผลการวิเคราะห์สามารถเรียงลำดับปัญหาจากประเด็นการพัฒนาทั้ง ห้า ด้านได้ดังนี้ หนึ่ง การบริหารจัดการความเสี่ยงชุมชน สอง การแก้ไขปัญหาความยากจน สาม การพัฒนาด้านอาชีพ สี่ การบริหารจัดการชุมชน และ ห้า การบริหารจัดการทุนชุมชน กระบวนการที่ สาม จัดทำโครงการโดยนำผลที่ได้จากการวิเคราะห์ข้อมูลและเรียงลำดับปัญหาจากประเด็นการพัฒนาทั้ง ห้า ด้าน ในชื่อโครงการบริหารจัดการขยะอินทรีย์ในครัวเรือน ภายใต้กิจกรรมการจัดการขยะในชุมชน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออบรมให้ความรู้การจัดการขยะในชุมชน และส่งเสริมการลดปริมาณขยะด้วยหลัก สาม อาร์ โดยดำเนินการอบรมให้ความรู้ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ และจัดทำถังขยะอินทรีย์หรือถังขยะเปียกในชุมชน ซึ่งทำให้ชุมชนสามารถจัดการขยะได้ด้วยตนเองและครัวเรือน มีความรู้ด้านการคัดแยกขยะพร้อมทั้งเป็นการปลูกจิตสำนึกของคนภายในชุมชน กระบวนการที่ สี่ การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ โดยร่วมกันเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เช่นเสียงตามสายหน้าเว็บไซต์ขององค์การบริหารส่วนตำบลหน้าเพจ เฟซบุ๊ก หรือแอปพลิเคชัน ไลน์ เป็นต้น โดยจากการดำเนินงานทำให้ตำบลทุ่งนุ้ยมีการจัดการความเสี่ยงภายในชุมชนที่ดีขึ้น มีการจัดการข้อมูลที่เป็นระบบ ชุมชนมีส่วนร่วมเกิดความเข้มแข็งและมีการจัดการทุนชุมชน รวมทั้งการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางออนไลน์ ทำให้ชุมชนหันมาให้ความสนใจกับข้อมูลต่างๆมากขึ้น และมีการฝึกใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อนำไปใช้ในด้านต่างๆ ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต นำไปสู่การแก้ไขปัญหาของชุมชนแบบบูรณาการ และพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน